สวัสดีครับ ช่องแม่บ้านก๊อกก๊อกนะครับ คลิปนี้จะพามาดูบอนสีนะครับ ตรงนี้นี่ คือบอนสีที่มีชื่อว่าไกรทองประเสริฐ เป็นบอนสีที่อยู่ในตระกูลของฮกหลงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใบก็จะกัดสีออกมาเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นฮกหลงใบจะกัดมาเป็นออกโทนสีชมพูนะครับท่านผู้ชมนี่ครับจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไกรทองประเสริฐก็จะออกเป็นสีแดง เห็นไหมครับท่านผู้ชม กระดูกใบก็จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ครับปกติแล้วนะครับ ไกรทองประเสริฐจะมีแบบกัดสีที่แบบเป็นครึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นฮาล์ฟนะครับครึ่งใบอย่างเงี้ยครึ่งนี้จะแดงจัด ส่วนครึ่งนี้ก็จะออกอ่ามาเขียวๆหน่อยนะครับแต่ว่าที่ผมปลูกไว้เนี่ยยังไม่มีกัดสีที่ ออกมาแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับผมเพิ่งปลูกลงดินนะครับอันนี้เราจะปลูกลงดินนะครับ ผมปลูกลงดิน ตรงนี้เนี่ยเพิ่งปลูกได้แค่เดือนครึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับเอาลงดินเลยนะครับเนี่ยเราปลูก เราปลูกเป็นแปลงเลยนะครับนี่ครับนี่เราปลูกลงดินเลยนะครับ ปลูกได้เดือนครึ่งนะครับท่านผู้ชมมาดูตั้งแต่เราปลูกแรกๆก็จะเป็นกอเล็กๆนะครับเป็นกอเล็กๆนะครับ กอเล็กๆประมาณนี้นะครับนี่ นี่ กอเล็กประมาณนี้แหละนะครับนี่ ผ่านไปเดือนครึ่งท่านผู้ชม มาดูนะครับ แต่กอดีมากนี่ดู ท่านผู้ชมแต่กอเยอะมากครับนี่ ผมจะให้ดูนะครับ นี่ แต่กอเยอะมากครับนี่ใบแก่ๆอย่างเงี้ยเราก็จะดึงออกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ผมก็จะ ดึงออก นี่ใบแก่ นะครับนี่ มีใบแก่อย่างเงี้ยนะครับนี่ เราจะดึงออก นี่ท่านผู้ชมโอ้ย เสียเลยท่านผู้ชมดู โอ้ย นะครับสุดเสียดายมากๆท่านผู้ชม หลุดออกมาเลยนะครับนี่ เอาแล้วท่านผู้ชมเอ๋ยเพราะมือหนึ่งผมถือกล้องไงครับเนี่ยแล้วผมดึงเนี่ยหลุดออกมา อ่าทั้งจุกเลย โอ้โอ้แม่เจ้า เสียดายมากๆกำลังนี่ครับกำลังแทงออกมาอย่างสวยเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ สีก็กำลังกัดสีอย่างสวยเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ดู นะครับกำลังกัดสีอย่างสวย นะครับเสียศูนย์หมดเลย นี่ครับ นี่ เสียเลยท่านผู้ชมจะไม่เป็นไรนะครับน่าจะเอาไปปลูกได้นะครับเนี่ยตรงยอดเนี่ยเหมือนเรา เหมือนเราตัดจอมเลยครับท่านผู้ชมแต่มันทำให้ฟอร์มกอเนี่ยนะครับของเราที่เราปลูกลงดินเนี่ยเล็กลงไปทันตาเห็นเลย เพราะว่าสองใบนี้คือใบที่ใหญ่ที่สุดในกอเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ ใบใหญ่ที่สุดในกอนี่หลุดออกมาแล้วมันก็จะเหลือใบเล็กๆนี่ครับ นี่ครับมันก็จะเหลือแค่ใบเล็กๆนะครับ เสียดายมากนะครับ นี่โอ้ยตายแล้ว นี่ จะจะแตกกอเยอะมากนะครับท่านผู้ชมผมก็คิดว่าผมยังจะไม่แยกหน่อนะครับจะปล่อยให้มันเป็นฟอร์มกอที่ใหญ่สวยงาม อยู่ที่ กลางสวนเรานี้เลยนะครับผมตั้งใจแบบนั้นนะครับ นี่ เป็นฟอร์มเล็กไปเลยครับนี่ท่านผู้ชมให้ดู นะครับ <laughs> โอ้เสียดายนี่เสียดายสุดๆนี่ไม่น่าเลยเรา ครับ ถ้าถ้าดึงถ้าดึงด้วยสองมือเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาแต่เนี่ยผมดึงด้วยมือเดียวนะครับ ดึงมือเดียว มันก็เลยหลุดเลยครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับนอกจากเราปลูกบอนสีแล้วนะครับผมก็จะปลูกเป็นสวนครัวด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่ท่านผู้ชมอันนี้จะเป็น มะเขือเทศนะครับนี่กำลังเป็นดอกเลย นี่ครับ มีต้นมะเขือเทศด้วยนะครับปลูกได้เดือนครึ่งนะครับ เนี่ยพร้อมปลูกพร้อมกันกับ บอนสีนี่เลยนะครับไกรทองประเสริฐนี่เลย นะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นมะละกอนะครับ มะละกอนี่มันก็เกิดนะครับมันก็เกิดขึ้นมา ตอนที่เราปลูก บอนสีเพราะว่าตอนที่ปลูกบอนสีนะผมไปเอาดินที่ กองจากเศษอาหารที่เราเททิ้งอะครับมาลองก้นหลุมนะครับแล้วก็เอามากลบ นะครับแล้ว มะละกอก็เกิดขึ้นมา พอมะละกอเกิดขึ้นมาแล้วผมก็เอาไว้แบบนี้แหละนะครับนี่ เอาไว้ตรงหลุมเดียวกันกับบอนสีเรานี้แหละนะครับ เพื่อว่าจะ ให้เป็นร่มเงาให้กับ บอนสีเราด้วยนะครับอันนี้ลองดูทดลองปลูกดูนะครับถ้าได้ผลเราก็จะ ปล่อยไว้แต่ว่าถ้าไม่ได้ผลเราก็จะตัดทิ้งนะครับเราปล่อยไว้ก่อนช่วงนี้เพราะว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรกับบอนสีเราเลย นะครับเราก็ปล่อยไว้ก่อน นี่ครับสุดเสียดาย มากๆนะครับ หลุดเลยนะครับ นี่ครับ หลุดนะครับเหมือนเราตัดจอมเลยนะครับท่านผู้ชม ครับ นี่นะครับ บอนสีไกรทองประเสริฐนะครับที่สวนบอนสีหลังบ้านเรานะครับขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะครับ